ว่าในนี้เราจะมีตัว secret หรือเปล่า ว้าววุ่นวุ่นวายมาก Oh my god ป้าไปแกะสิแม่กลัว มันคือตัวอะไรอ่ะ เกลียดจงมา ตัวอะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย ใช่ปะเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ พบกับจุ๊บแจงคุณแม่สุดปังสายฮาอารมณ์ดี วันนี้แม่มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่มาทำอะไร คงเห็นข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร มันคือการแกะกล่องอาร์ตทอยครั้งที่ 2 นะคะ หลังจากที่ครั้งแรกนะคะ เรางงกันตาแตกวาววุ่นวุ่นวายมาก ครั้งนี้เราจะไปทำการศึกษาข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะเจ้านี่ค่ะ น้องมอลลี่นะคะ Warner Brothers 100 Anniversary นะคะ ซึ่งคอนี้นะคะเป็นคอลเลกชันนะคะที่น้องมอลลี่นะคะเขา X กับทาง Warner Brothers นะคะ ซึ่งเป็นค่ายหนังนะคะ ซึ่งได้รวบรวมตัวละครนะคะจากค่ายหนัง Warner Brothers นะคะ มาเป็น 12 แบบนะคะ บวกกับอีก 1 ตัว Secret ซึ่งนี่แหละค่ะ เราจะมาลุ้นกันว่าในนี้เราจะมีตัว Secret หรือเปล่า อย่างที่บอกนะ มันจะมีทั้งหมด 12 แบบนะคะ ซึ่ง 12 แบบแล้วก็ Secret เนี่ยเขาบอกว่าเราจะพบได้ 1 ใน 144 ดูสิว่าเราจะเจอไหมนะ เราจะเป็น 1 ใน 144 หรือเปล่า อีกเช่นเคย ตื่นเต้นอีกแล้วว่าทุกคน นี่เป็นครั้งที่ 2 นะคะ มีความหน้าตาดีนี่ อันนี้แม่จะยังไม่ดูใบการ์ดนะ มันก็มีการ์ดมาให้เหมือนเคย เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนกันเนอะ Oh my god ป้าไปแกะสิ แม่กลัว แม่มีความกลัว กลัวแบบอะไรมีขนอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ต้องขออภัยชาวเน็ตด้วยนะคะชาวโซเชียลแม่แบบเป็นคนที่กลัวตุ๊กตาอะไรแบบนี้ขนๆนะ มันชื่ออะไรอ่ะตัวเนี้ย นั้นเราไปตัวต่อไปกันเลยซูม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  secret จะมีไหมอันที่ 2 แล้ว ว้าว อันนี้คือ Tom and Jerry แม่ก็ไม่ชอบอีกแล้วตัวเนี้ย <laughs> อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไป อุ้ยอันนี้น่ารัก นี่ น่ารักน่ารักเฮ้ยน้องดีงามนะ ตัวต่อไปลุ้น secret มากเลยคุณ แต่เดน เปิดแล้วนะทุกคนว้าว อ๋อดีนักบาสก็มา มาเรื่องต่อไปซิจะเจอ secret ไหมอ่ะไปหยิบหนึ่งกอง
Secret คือตัวไหน
ไม่รู้จะมีไหมก่อน หยิบแล้วใช่ไหมมาเร็วเร็วเร็วครับตื่นเต้นจังเลยครับ
เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลัง
จะมี secret ไหมเนี่ย ว้าวเดี๋ยวแม่แกะให้นะอย่าพึ่งนะเราจะยังไม่ดูการ์ดนะโอ้ไม่ใช่เป็นเอามาจาก The Lord of the Ring อ่ะไปอีกกล่องนึงอ่ะไปอีกกล่องนึงเลือกจะเอากล่องไหนเดี๋ยวแม่แกะให้นะคะคุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัว secret หรือไม่อย่างไรอุ้ยทำไมตัวนี้มันเบาๆนะ เฮ้ยมีไหมเนี่ย อ้ายน่ารักซูเปอร์เกิร์ลหรือซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์เกิร์ล
ซูเปอร์แมนนะจ๊ะแต่ว่าอยู่ในร่างของน้องมอลลี่น่ารัก
แต่ซุปเปอร์เกิร์ลก็มีนะ
อ่ะสิหยิบมั่งสิหยิบลูก แม่ดูสิเขาชื่อว่า
จะหยิบสักกล่องหนึ่ง
ซูเปอร์แมน
ถ้ากล่องนี้ครับอีกแบบ
อันไหน อันนี้เหรอ อันนี้นะน้องวายทั้งกล่องไปเลยจ้าแต่
เอาทั้งกล่องนี้เลย
ตัวอะไรนะจำชื่อมันอ้าวนี่มันซ้ำอ่ะ
ซ้ำเหรอ
ใช่ไหม อ๋อก็คืออันนี้ก็มีอันนึงเป็นทอมอันนึงเป็นเจอรี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs> ตกใจนะจ๊ะนึกว่าซ้ำไปแล้วจ้าหนึ่ง มาตัวต่อไปแม่หยิบละแต่ นี่แอนนาเบลใช่ไหม ฉันจำเธอได้เธอคือแอนนาเบลใช่ไหมใช่เลยเธอคือแอนนาเบลตัวนี้แอนนาเบลไหมน่ากลัวมาก เอาแล้วน้องสิกหยิบอันนี้ หยิบอันนี้มาแล้วนะคะอ้าว จะหมดแล้ว โอ้ยไม่ใช่อันนี้คือแบทแมนโอ้ยน่ารักอ่ะ
เกิร์ลหรือเปล่า
ยังนะเราก็ยังไม่เจอนะตัว secret นะ ไอ้สามตัวแล้วว่าตื่นเต้นจังเลยเฮ้ยจะมีไหมเนี่ยแต่ถ้าไม่มีก็คือเราก็ต้องไปซื้อตัว
140
secret หรออ๋อเดี๋ยวแม่แกะก่อนอ๋อ ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจับก่อน secret จงมา secret จงมา จานสุดท้ายแล้วนะ มีไหมอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเขาคือตัวอะไรคะคุณนี่เขาคือตัวนี้ เฮ้ยสองอันสุดท้ายแล้วสองอันสุดท้ายแล้วทุกคนโอ้ยแกะไม่ถูกแล้วเนี่ย อ้าว ไม่มีที่แกะอ๋อนี่ <laughs> ใช่ไหม อุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ยแกะพร้อมกันดีกว่าสองอันนี้ จะได้ลุ้นนะอุ้ยใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยตื่นเต้นเดี๋ยว เราจะได้ไหมสิยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกอะตอนนี้ทุกคนอะไรอ่ะเฮ้ย วันนี้ อีกตัวหนึ่งโอ้ย secret จะมาไหมอ่ะ อายดูสิ ตัวนี้อดได้ secret เลยใช่ไหมเพราะตัวนี้มันมีใช่ไหม โอ้ยทุกคนสรุปกล่องนี้ไม่มี secret fail mission fail mission fail ลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาตัว secret ใหม่ก็ได้เนาะโอ้สิก็เสียใจกับแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ได้น้องๆที่น่ารักมาแทนโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องสุ่มกันดีกว่าเราจะได้อะไรใน Lucky Box โอเค ไม่เป็นไรพักใจเราพักใจเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะโอเคแต่ก็อย่าลืมไปตามกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะน้องคอลเลคชันนี้นะคะก็คู่ควรนะคะในการที่จะสะสมเหมือนกันนะคะเรามาดู มาถึง Lucky Box ของเราที่แม่ไปช้อปปิ้งมา นี่นะคะแม่ไปเดินที่ Loft มานะคะเขาครบรอบ 26 ปี Loft เขาก็เลยจัดแบบว่ามีกล่องสุ่มนี้ก็มาลุ้นคือในนี้ไม่รู้เลยว่าจะได้อะไรยังไงบ้างโอ้แกะไปเลยละกันอันนี้แม่ก็ซื้อมาประมาณกล่องละพันเขาบอกว่าประมาณ 1,260 ป่ะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้เขาบอกว่ามันจะมีประมาณ 3-4 กล่องสุ่มอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาแกะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
นารูโตะอาบุจาโบอาบุจาบะคาถานารูโตะอาบุ
มาช่วยแม่รู้หน่อยลูกมาแล้วคือที่บ้านอันนี้เป็นบ้านใหม่ก็คือไม่ได้มีคัตเตอร์อะไรเลยนะจ๊ะคัดมือล้วนๆกล่องคือ ว้ายคืออะไร สติไปอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนอ๋อมีทั้งหมด4กล่องนี่แท้ๆนี่ เป็นนี่4กล่องนี้นะคะ นี่1กล่อง ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิม นี่เขาบอกว่ามีเขาก็จะมีตัว secret เหมือนกันนะคุณผู้ชม อันนี้ก็มี4ตัว โอ้เอาไปเอาแอมมาไปก่อนลูกไป อันนี้เป็น Sonny Angel Sonny Angel ก็มีทั้งหมด 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็มี secret อีก 2 ตัว อันนี้กล่องสุ่มที่แม่ได้มานะจ๊ะ อันนี้เป็นลอล่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ hidden หรือเปล่า อันนี้เป็น plush toy มั้ง ว้าย นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าเราอ่ะจะได้ตัวอะไร แล้วก็จะได้ตัว limited secret อะไรใดๆไหมอ่ะ อันนี้ก็คือกล่องสุ่มนะจ๊ะ เป็นกล่องสุ่มที่แท้ true เลย กล่องสุ่มที่แท้ true อ่ะเอมม่าพี่เอซิก ทำร่วงไปก่อนละกันเนาะพี่เอมม่านะคะ มีทั้งหมด 4 ตัว ดูสิถ้าเราไม่ได้ตัวในนี้น่าจะหมายถึงเป็นตัวที่ซ่อนอยู่ปะถ้าไม่มีตามเนี้ยเนาะน่าจะเป็นตัวที่ซ่อนอยู่ hidden หรือเปล่า เราจะโชคดีขนาดนั้นเลยหรือเปล่า กล่องเกิ่งอะไรก็คือสภาพไม่ได้เดี๋ยวดูสิ เฮ้ยเขามีอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่ปะ
นะลองแกะดูตัวก่อน
มันคือสิ <laughs> คือแบบมันไม่เหมือนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจะได้เหรอ แต่ถ้าดูจากการ์ดอะทำไมมันเหมือนไม่มีอะทุกคน หรือเปล่าหรือมันคือตัวนี้ แกะดูก่อนฟ้าบอกแกะก่อนนะ ดันดาดาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก็
ไหน ใช่เหรอ
ฝั่งเนี้ย
กรีดทำไมเอ้ยมันไม่ใช่เปล่า ใช่เหรอ อ๋อดูชื่อสิโอ้ยทำไมเราไม่ดูชื่อล่ะ
ฝั่ง
มีกรีดอยู่ตั้งนาน อ๋อมีสองฝั่ง
เออสอง
โอ้หลอกแม่ แม่ก็ดูฝั่งเดียว <laughs> ตายแล้วนะแตกโครงเพลงกันเลยทีเดียวก็คือเราไปดูอันเดียวคือไม่มีในด้านเดียว <laughs> สรุปไม่ใช่ตัว secret นะจ๊ะ แม่ได้น้องตัวนี้มานะจ๊ะ มันเป็นเหมือนศิลาจารึกของเอมมาหรือเปล่า อ่ะนี้ละกันไปต่อกันที่ตัวของรอร่า รอร่าก็มีทั้งหมด 12 ดีไซน์นะคะ อุ้ยเฮ้ยแต่นี้มีความดีงามนะ เหมือนซองสบู่เลยอ่ะคุณ โอ้ย น้องคือลอล่านะคะ มีชื่อว่าเยเชอรี่ เยเชอรี่ไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะเชอรี่แต่สิ่งที่แม่
ปูปลาร้า
<laughs> ได้มา ช็อต feel อีกแล้วนะจ๊ะปูปลาร้าไม่มีน้องปูปลาร้านะจ๊ะ นี่มาจากจีนนะจ๊ะ import มา เป็นน้องลอร่าชื่อว่าน้องเชอรี่กิฟซี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน อ่ะ ไปใหญ่แล้วแม่ ไปตัวต่อไป อ่ะตัวจิ๋วก่อนไหมตัวจิ๋วก่อนนะ อันนี้คือ Sonny Angel ก็จะมีทั้งหมด 6 ตัว มาแล้ว นี่คือซอนนี่ เธอคือหมา เธอคือ dog นี่ได้ น้อง dogs มานะคะ น้อง dog น้อง dog ตายแล้ว เก็บยังไงกันก่อนคะทุกคน มีกี่ซีรีส์ก่อน โอเคตัวสุดท้ายแล้วนะจ๊ะว่าแม่จะได้ตัวอะไร อันนี้หนักเลยไม่รู้เลย เพราะว่าไม่มีภาษาไทยเลย ทุกคนช่วยแม่ด้วย ภาษาไทยไม่มีเลย อังกฤษก็ไม่มา อุ้ยตัวใหญ่มากอะเธอ เธอมันคือ Sunny Works มีภาษาอังกฤษมาละแม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โห Sunny Works ว้าย เธอคือ อย่าบอกนะว่าเธอคือ
ก็
<laughs> สตออะไร แต่ไม่ใช่ Secret เธอคือตัวนี้ เธอคือตัวนี้ ตัวที่สองแม่ได้ตัวนี้มานะจ๊ะ มันคือ plush toy มั้งอันเนี้ย และนี่ก็เป็น 4 ตัวนะจ๊ะที่แม่สุ่มมานะจ๊ะ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
บายคุณผู้ชม
<laughs> บ๊ายบายคุณผู้ชมเหรอ บ๊ายบายคุณผู้ชม โอเคนะคะ และวันนี้แม่ก็ขอ
เสียใจไม่ได้ซีเคร็ท
ลาไปก่อนโอ้เสียใจไม่ได้ secret แม่ก็เสียใจ
ลอง
โอเคนะคะ และนี่นะคะก็เป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มเป็น
มาด้วย
Lucky Box นะคะ ก็ได้พบเจอน้องตัวใหม่ๆ ถ้าถามว่าในนี้แม่ชอบตัวนี้ที่สุดแม่ชอบตัวนี้เลยจ้า เยเชอรี่นะจ๊ะน้องเชอรี่นางน่ารักนะหล่อล่าเป็นรอร่านะโอเคงั้นวันนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแม่ JubJang Pattama ด้วยนะคะ วันนี้แม่ก็ลากันไปก่อนนะคะน้องเอสึแล้วก็ ป๊าป๊าของเขาค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เด็กบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อย
บ๊ายบา ย